สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนๆนะครับ เอฟ ซี ท่านนะครับ ขณะนี้ครับ ผมกะอยู่กองถ่ายกับภาพยนตร์คายอ้อ เรื่องนี้ผมกะบ่เว้าบ่ได้นะครับ แต่ว่าอาจสิเว้าช้าไปหน่อยนึงก็เป็นการแสดงความคิดเห็นแล้วก็แสดงความรู้สึกนะครับ อืม บางอย่างก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะพี่น้องครับ อ่า บางอย่างก็เป็น เขาเอิ่นว่าเว้าจากันนะครับ เพราะว่าบางท่านก็เห็นคลิปมาพิมพ์คอมเมนต์พูดจากันนะครับ ขอให้พูดจาในเชิงผู้ที่นะครับ มีวุฒิภาวะนะครับ อ่า บ่แม่นเว้าเรื่องหนึ่งนะครับ คอมเมนต์มาเรื่องหนึ่งนะครับ สืบเนื่องจากโพสต์นี้แหละครับ เนาะ เราโพสต์ประมาณบ่เป็นมื้อสองมื้อแล้วมั้งนะครับ อืม สองมื้อแล้วมั้ง แต่สิเว้ายามใดก็ได้ครับ เรื่องนี้มัน มัน มันบ่เสียหายหรอกนะครับ อืม มันเป็นแรงสะท้อนแล้วก็มันเป็นความรู้สึกนะครับ อ่า เราโพสต์ว่า ถ้าเป็นแต่ก่อนนะ อ่า บอกเลย ดราม่ามีทุกวัน ไม่เรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวประเด็นนั่นประเด็นนี้นะครับ แต่ก่อนนี่บอกเลยนะครับ ศิลปินมีสุขนะครับ เอฟ ซี มีสุขจนลืมไปเลย อ่า ตอนนี้นะครับ ศิลปินมีความสุขนะครับ เอฟ ซี มีความสุข จนลืมไปเลยว่าแต่ก่อนมีเรื่องปวดหัวซูมื้อครับ ขอบคุณความเด็ดขาดของผม อืม คือผลลัพธ์ อืม นี่ไงคือผลลัพธ์ กับสิ่งที่ผมยอมแลกเพื่อทุกคนนะครับ สิ่งที่ผมยอมแลกเพื่อทุกคนนะ นี่ก็คือเป็นความรู้สึกของเราครับ นะครับ เป็นความรู้สึกของเรา เราโพสต์ประมาณสองวันที่แล้วนะครับ ว่าสิ่งที่ผมยอมแลกนะครับ แล้วก็คือความเด็ดขาดนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับ นั่นก็คือในส่วนของ อ่า ยูทูบเบอร์ครับ ที่ยุยงนะครับ ปลุกปั่นนะครับ ให้ อ่า เอฟ ซี นะครับ ให้ เอฟ ซี ให้ศิลปินนะครับ ไม่ใช่แค่ยุยงปลุกปั่นเฉพาะ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับ ยุยงปลุกปั่นให้ศิลปินนะครับ เกิดการแตกแยกในองค์กร เกิดการคิดเห็น ความคิดเห็นแตกแยกขึ้นระหว่าง เอฟ ซี ด้วยกัน ทั้งๆที่เป็นวงเดียวกัน ทั้งๆที่เป็นคณะเดียวกันนะครับ ก็ด้วยการยุยงของอ่า YouTube อืม เบอร์นะครับ ที่ไปเว้าข่าวนะครับปลุกปั่นขึ้นมานะครับ จนในมื้อนั้นเนาะเราก็ได้ประกาศหลายช่องนำกันพ่อแม่พี่น้องก็ฮู้แล้วล่ะครับว่าช่องไหนแน่นะครับ ถ้าเราบ่เด็ดขาดมื้อนั้นครับ ณ ตอนนี้ อืมก็จักสิมีเรื่องหยังปัญหาหยังนะครับ ถาโถมเข้ามานะครับ มันบ่มีหยังหรอกพี่น้องครับ มันทำให้ เอฟ ซี เนี่ย บางคนบางท่านเพิ่นฮักด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ เกิดความเข้าใจผิด เอ๊ะ หรือมันเป็นเพราะยูทูบเบอร์เหล่านั้นพูดหรือเปล่านะครับ ถ้าเราบ่ออกมาเว้านะครับ เนาะ จนเราได้บอกว่าให้เลือกเอาเลยครับ อืม จะฟังยูทูบเบอร์เหล่านั้น หรือจะสนับสนุนศิลปินและก็วง จนเราเว้าจั่งซั้นนะครับ นั่นล่ะคือความเด็ดขาด จนได้ประกาศชื่อนะครับ แน่นอนนะครับ มันก็ต้องมีคนที่บ่เข้าใจ แล้วก็เลยว่า เอ้า นะครับเว้านำกันหลายคนหลายท่านแล้วก็เลยว่า เอ้า มันก็ฮอดเวลามันนะครับ พอเราปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ มันสิเกาะกินซึมเข้าไปเรื่อยซึมเข้าไปเรื่อยเฮ็ดให้พี่น้องผู้ที่เพิ่นฮักเราอีหลีนี่หลงเชื่อบัดนี้นะครับก็แม่นความเลาอีหลีครับ ตั้งแต่มื้อนั้นนะครับ เห็นบ่บ่ว่าสิเป็นคลิปนะครับอิหยังต่างๆ คอนเทนต์ต่างๆ นั่นนี่นะครับ มีแต่ความม่วนนะครับ มีแต่ความม่วนความซื่นเออหลังเวทีอืมพ่อลูกนะพ่อโจอุ๋งอิ๋งหยอกกันนะครับ สไตล์พ่อลูก บนเวทีเห็นบ่ครับพี่น้องมีคอนเทนต์มากมายเต้นเด้งดึงอยู่เป็นจักคลิปจนเกือบขาดสอนุชซื้อใหม่แล้วสองคู่นะครับสั่งใหม่มาแล้วสองคู่รองเท้าบอสโจนะครับ ดีใจอยู่เด้พี่น้องครับ ที่อย่างน้อยๆเราก็ได้คัด ผนังทองแดงกำแพงเหล็กได้คัด เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นเบิ่งแยงผู้ที่เพิ่นเขาเอิ้นว่าประคับประคองนะครับ ศิลปินประคับประคองวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่ามาโดยตลอด เห็นบ่ครับก็ด้วยการประคับประคองโดยการเบิ่งแยงความฮักแพงของพี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่จนน้องอุ๋งอิ๋งมีรถอ่ามีบ้านนะครับประสบความสำเร็จบนเส้นทางของคำว่าศิลปินนะครับก็ด้วยพี่น้อง เอฟ ซี อืม ขอบคุณเลาคือกันล่ะนะครับก็คิดอยู่เดะมื้อตอนที่เว้านะครับ ตอนที่เลา อ่า ได้เด็ดขาดในมื้อนั้นน่ะนะครับ ไอ้น้อ พี่น้องเพิ่นสิเข้าใจบ่น้อผมก็คิดว่านะครับ เอฟ ซี เราสิเข้าใจบ่น้อมัน เพิ่นเข้าใจนะครับ เออ เพิ่นเข้าใจผมว่ามันถึงเวลาของมันนะครับ มันถึงเวลาของมัน เออ แล้วก็ยังสิมีมาอยู่เด้พี่น้องครับ ยังพยายามจะมานะครับทำเช่นเคย จนเราได้โพสต์ขึ้นมาอีกรอบนึงครับ ว่าผมไม่อนุญาต ถ้าพี่น้องติดตามนะครับ มีโพสต์ขึ้นมาอีกรอบนึงอยู่ เพราะว่ายูทูบเบอร์ที่เคยประกาศไปนั่นแหละครับ ยังพยายามนะครับสิมาเกาะเช่นเดิม แรกๆก็เกาะแนวนี้แหละครับพี่น้องครับ เว้าแต่เรื่องดีๆพอเอาไปเอามาบัดนี้ เว้าเรื่องดีแล้ว คนบ่ฟัง สร้างเรื่องขึ้นมาให้เกิดดราม่า ศิลปินคนนั้นคนนี้ทะเลาะกัน จั่งซั้นจั่งซี้ อ้าว นะครับ แรกๆก็มาแนวนั้นแหละครับ อืม สไตล์ดีๆ เว้าเรื่องดีปึ๊บ อ้าว เอาไปเอามาบ่แม่นแล้วนะครับ ก็ยืมมือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แต่มันเป็นปากเป็นเสียงแม่นบ่ล่ะนะครับ อืม ชื่นใจนำอยู่ ฉะนั้นก็อย่าลืมครับพี่น้องครับ อย่าลืมว่า มันสิมีพยายามแทรกแซงมาอยู่เรื่อย อืม แล้วก็อย่าลืมว่า เฮานะครับ คือผู้ที่เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ให้ศิลปิน ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับมื้อนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาทำการแสดงอยู่ที่จังหารนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด พ่อโจล่าครับนะครับ น้องอุ๋งอิงเอาอยู่เช่นเคย ขอบคุณทุกกำลังใจได้พี่น้องครับ หลายคนหลายท่านท่านเจ้าภาพ แฟนๆหน้าเวทีนะครับ อ่า แฟนๆที่รับชมกันคลิปต่างๆในทางช่อง YouTube นะครับ อืม พ่อโจล่านะครับ มาถ่ายหนังนะครับ มา เดี๋ยวคิวของอีหลามื้อใดอีกนะครับ ก็จะบอกต่อพี่น้องกัน หลายๆข่าวหลายๆเรื่องราวนะครับ ผมอาจจะรวบรวมมาในคลิปเดียวสองคลิปก็ว่ากันไปนะครับ ถ้ามีเวลาว่างนะครับเมื่อคืนก็ตีสองนั่งพูดคุยกับอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านนะครับ มื้อนี้ก็เป็นคิวของอินฟลูเอนเซอร์ดังหลายท่านนะครับ อ่า ที่มาเข้าฉากนะครับ ผมบ่อยากเว้าหลายดอกคือแบบค่อยๆมายออกมานะครับ อืม แต่ละฉากของภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ผมว่าบ่ผิดหวังยังไงก็ไม่ผิดหวังครับ แล้วก็บ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับบทของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เออ ไม่มี ไม่มีคำว่าน้อยและก็ไม่มีคำว่าไม่สำคัญ ผมบอกเลยมันคุ้มนะครับ ผมบอกเลย คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับ อืม ก็ฝากไว้นำนะครับ น่าจะปลายปีเนาะพี่น้อง อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กกันต่อไปนะครับ เออ ผมเป็น เอฟ ซี ผมกับเทิงอยู่นี่นะครับ อ่า มีหยังบ่ดีก็มาบอกนะครับ มากล่าวกันนะครับ ผมเอาไปนี่ บอกได้เลยครับ ที่แบกไว้ด้านหลังผมเนี่ย มันก็คือองค์กรนะครับ รับรองว่าผมเนี่ยบ่ทำลายองค์กรที่ผมอยู่ก็แล้วกันนะครับ ผมมีเกียรติมีศักดิ์ศรีพอครับ อ่า ไว้ใจได้ครับพี่น้องครับ เบิ่งแยงกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ